เปิดแล้วอะ
โอ้โห นี่แฟนคลับมาเต็มเลยตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะมาของใครเหรอ เอ๊ะของเราเดี๋ยวนี้เรามีแฟนคลับกันเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่พอเปิดไฟขึ้นมาปุ๊บรู้เลย
เต็มเต็มเลยฉัน
น้องเอม
เอม ไม่ใส่เสื้อหรือมานะ
ไม่ใช่ว่าแต่ทำไมหนูเอาป้ายไปปิดหน้า เปิดนิดนึงค่ะคุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่ต้องกังวลว่าอยู่ที่ช่อง3เดี๋ยวจะคิดว่าไปอยู่ที่ไหนเขินใช่ไหม
เขาเปิด
เขินเหรอหรือยังไงคะ
คืออาจจะหนีงาน หนีเรียนมาก็เลยเปิดเผยหน้าไม่ได้ค่ะใช่
อ๋อเหรอ
หนีเรียนไม่เท่าไหร่ก็อาจารย์ก็คงจะแบบมาโรงเรียนสายแต่ถ้าหนีงานมาก็เตรียมยื่นซองขาวไว้ได้เลย
เอาละเอาละเข้าใจเข้าใจงั้นไม่ต้องหนุนนะเอาวางไว้ตรงนั้นวางไว้โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
เออวางไว้อย่างนั้น นี่นะคะ
แล้วดูเป็นระเบียบมากอะ
ใช่ดูสิก็เพราะว่านี่สาวสวยคนนี้ที่ชื่อว่าน้องเอมมันนั่งอยู่กับเราแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีน้องเอมก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเอมนะคะเป็น AF ด้วย AF11
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ประเด็นหลักที่เราจะมาสัมภาษณ์เพราะว่าเธอเป็นหญิงเก่งมาก เป็นโปรโมเตอร์มวย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าคุณพ่อใช่ไหมคะ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเป็นโปรโมเตอร์มวยศึกอัศวินดำเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะคลุกคลีมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ค่ะ ใช่ คลุกคลีมาตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็มวยเนี่ยเป็นอะไรที่เลี้ยงครอบครัวเรามาเลย
อ๋อมันก็เลยทำให้เราเนี่ยผันตัวมาทำอาชีพนี้ด้วย
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยคงคาดหวังจะบอกว่าไม่หวังก็ไม่ได้แต่ว่าเราตั้งแต่เด็กๆเรารู้เลยว่าเราชอบร้องเพลง
อืม
เรารู้ตัวตั้งแต่แบบ7 ขวบ8 ขวบเลยค่ะแต่พอโตขึ้นมาเราเหมือนเข้าใจโลกมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องสานต่อความฝันของพ่อคือเราวันนี้เราสานต่อความฝันของเราเสร็จแล้วมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืม
ก็เลยต้องกลับไปช่วยคุณพ่อด้วยค่ะ
นี่เพิ่งอายุ23ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังเด็กบอกอายุได้ถ้าเยอะมากจะพูดอายุออกอากาศไม่ได้นะคะ23
23เลยเหรอ
ก็คือถือว่าเป็นการชงไงแต่ถ้าอายุมากกว่านี้จะเป็นการแบบ
ใช่ 25ขึ้นก็ไม่มีใครพูด
ก็ไม่มีใครพูดเรื่องอายุแล้ว อันนี้23พูดได้เต็มปากเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำงานในวงการบันเทิงด้วย
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็หันมาเนี่ยเริ่มเป็นโปรโมเตอร์มวยจริงๆเริ่มเป็นนานยัง
คือตอนหนูเรียนอยู่นิเทศจุฬาค่ะหนูจะช่วยคุณพ่อด้าน marketing มากกว่าเพราะว่าเราเรียนนิเทศก็เลยจะช่วยในฝ่ายหาโฆษณาเพราะว่าในการทำรายการทีวีมวยอะค่ะโฆษณาเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม
ถ้าไม่มีโฆษณารายการมวยก็อยู่รายการทีวีก็อยู่ไม่ได้ค่ะหนูก็เลยใช้ความรู้ตรง marketing
อืม
ติดต่อสปอนเซอร์ลูกค้า
อืม
แต่พอเรามาเป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะเราทำ full time
อืม
ออกซิงเกิลถ่ายละคร
อืม
เวลาตรงนั้นที่ช่วยแบบ behind the scene น้อยลงค่ะ
อื
ก็เลยบอกคุณพ่อว่า
ม
เราจะทำยังไงดีเราอยากช่วยแล้วก็อยากทำอะไรแปลกใหม่ในวงการก็เลยขอจัดมวยหญิง
อ๋อ
ค่ะก็เป็นปีที่แล้วก็เลยจัดได้แค่ครั้งเดียวเป็นมวยหญิงในรายการศึกอัศวินดำค่ะ
เป็นโปรโมเตอร์มวยหญิงก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดเรื่องมวยหญิงเพราะว่าโอ้โหจัดยิ่งใหญ่คนก็มาดูมาอะไรแล้วก็ว่าผู้จัดสวยขนาดนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นโปรที่แบบสวยมากเท่
นะ แล้วเก่งด้วย ต้องถามถึงความคลุกคลีก่อนเลยตอนเด็กๆเนี่ยคือเราเกิดมาปุ๊บเราก็เห็นสิ่งนี้เลยเหรอะคะ
ค่ะ เกิดมาตื่นทุกเช้าจะเป็นเสียงต่อยมวยเพราะว่า
โอ้
ไม่
เอ้ย
นั่นได้ข่าวว่าระฆังระฆังระฆัง
ไม่ว่าทำไมแป้งอะพี่บุ๋มนึกว่าตื่นนะแป้ง
อันนั้นอยู่วัดแล้วอยู่วัด
ก็
นี่ซีนละครมากเลยต้องมีตั้งก่อนใช่ไหม
ก็เป็นหมดยกไง
เออก็จะหมดยกตลอดเลยอย่างงี้อ่ะมา
เพราะว่าค่ายมวยอยู่ตรงข้ามกับบ้านเลยค่ะ
อ๋อ
อยู่แบบบ้านอยู่ตรงนี้ค่ายมวยอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เลยตื่นมาเห็นนักมวยวิ่ง
อ่า อ่า
ทุกอย่างก็คือซึมซับกับเรามาตั้งแต่เกิดเลย
อ๋อแล้วชอบไหม
ใช่ค่ะ ชอบไหมตอนเด็กยอมรับว่ารู้สึกว่ามันรุนแรง
เออเออ
รู้สึกว่าเฮ้ยพ่อทำอะไรอ่ะมันคนต่อยกันเดี๋ยวมีแบบมีต้องหาโรงพยาบาลบางคนน็อกบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันรุนแรงแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า
เออ
มีคนกลุ่มหนึ่งนะที่เขาใช้มวยเลี้ยงชีพ
อื
มันคือกีฬา
ม
มันคือกีฬาแล้วก็เป็นอาชีพของเขา
และที่สำคัญคือรายได้จากครอบครัวเราก็มาจากตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เออไอ้จากที่กลัวที่ไม่ชอบมันก็เลยค่อยๆซึมซับ
มาจากตรงนี้เลย ใช่ค่ะซึมซับมากๆจากที่เรารู้สึกว่ายังไงเราขอแค่ร้องเพลงอ่ะเรามุ่งมั่นมากเลยอยากเป็นนักร้องศิลปินแต่พอเรามานั่งคิดว่า
เออ
มันคือฝันของพ่อเราเหมือนกัน
อ
แล้ววันคุณพ่อคือยอมมาตลอดอยากร้องเพลงเอาเลยลูกอยากเรียนอะไรทำเลย
ืม อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่า เราควรจะต้องช่วยด้วย
คุณพ่อเนี่ยคือพลตำรวจตรีเสวกปิ่นสินชัยเจ้าของฉายาเนี่ยมวยศึกอัศวินดำเลยนะคะซึ่งคุณพ่อก็ทำงานหนักมากเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเห็นคุณพ่อทำอะไรเหรอตอนนั้นนะกว่าที่จะมาดังได้ขนาดเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ คือจะบอกว่ามันคล้ายๆกับเส้นทางในวงการบันเทิงของเอมนะคะเพราะว่าเอมประกวดเอมเป็นศิลปินฝึกหัดเอมเดินทางมาเป็น10ปีกว่าจะมาเป็นแชมป์
อืม ค่ะ
AF11 นะคะเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนสนับสนุนมาตลอดทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่คุณพ่อจะบอกเสมอว่ากว่าคุณพ่อจะจัดมวยได้คุณพ่อผ่านอะไรมาบ้างนะคะคือคุณพ่อเป็นทั้งเจ้าของค่ายมวยค่ายปิ่นสินชัย
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์มวย
อืม
จากศึกอัศวินดำและดูแลรายการทีวีด้วย
อืม
คุณพ่อทำทั้งสามอย่างนะคะ
อืม
คือคุณพ่อก็อยู่กับคุณพ่อก็คือเราเรียนรู้ว่าการเป็นหัวหน้าค่ายคือการที่ทำให้นักมวยเราชนะทำยังไงก็ได้ให้นักมวยเราชนะ
อืม
ต้องมีวินัยต้องมีเทรนเนอร์ต้องมีคนดูเรื่องอาหาร
อืม
มีคนดูเรื่องฝึกซ้อมนักมวยที่ค่ายจะต้องตื่นมาตีสี่ทุกวันเพื่อมาวิ่งตอนตีห้าเป็น
อืม อืม
routine ที่นักมวยต้องทำ
อืม
ส่วนการเป็นโปรโมเตอร์มวยเนี่ยคือการที่ต้องจัดมวยยังไงก็ได้ให้มันสูสีที่สุด
อืม
แปลว่าถ้ามวยมาแข่งที่อัศวินดำมวยที่ค่ายปิ่นสินชัยอาจจะเป็นรองก็เป็นได้
อื
เราจะต้องยอมเพราะว่าเราเป็นโปรโมเตอร์แล้วเราจะต้องดูว่าคู่มวยจัดยังไงให้มันสูสีให้มันมันที่สุด
ม โอ
และตอบโจทย์กับคนดูไม่ใช่ว่าเอมชอบจังเลยชอบนักมวยหญิงคนนี้แต่คนดูไม่ชอบจัดไปมันก็ไม่ได้อะไร
้ อ๋อ
ศึกษาตลาดด้วยว่าตอนนี้ชอบมวยเข่ามวยอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยคุณพ่อสอนมาตลอดว่าดูยังไงให้เรียนรู้จากโปรโมเตอร์
อืม
ข้างๆคนที่ช่วยคุณพ่ออยู่ด้วยค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เหมือนกับบอกเคล็ดลับไปในตัว
เนาะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ
ใช่ค่ะเหมือนคุณพ่อเวลาไปดูมวยด้วยคุณพ่อจะสอนด้วยเวลาไปดูว่าเห็นไหมคนนี้จัดแบบนี้เพราะอะไร
อืม อืม
นักมวยคนนี้เก่งแบบนี้ดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆการที่เป็นผู้หญิงแล้วตัวเล็กแค่นี้อายุก็เพิ่งเด็กแค่นี้เราได้มาทำโปรโมเตอร์มวย
ค่ะ
มันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เ
ใช่
อะไรหลายๆอย่างประกอบกันอ่ะอุปสรรคเยอะไหม
โอ้โห หนูจะบอกว่าตอนแรกหนูรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงมากค่ะตอนแรกหนูมองเรื่องเพศแบบแตกต่างมากเพศชายกับเพศหญิงว่าผู้ชายเป็นมันดู
เออ เออ
masculine ดูแบบดู
เออ ดูแบบแข็งแรงนะ
น่านับถือน่าเคารพมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่าตอนนี้
เออน่าเคารพ
คนไทย เหมือนมีปรับมุมมองอะค่ะโดยที่หนูรู้สึกว่าพอเป็นผู้หญิงเขาให้ความสนใจมากขึ้นอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงทำได้เหรอคนเลยกลับเหมือนเปลี่ยนเป็นสนใจมากกว่าที่จะมาเอ้ยอยู่ทำไม่ได้หรอก
อืม อืม อืม
คนให้การตอบรับดีกว่านะคะ
อืม
เพราะว่าผู้หญิงมีมุมที่อย่างตัวหนูอาจจะโตขึ้นมามีความเป็นผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงคนอื่น
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีมุมนี้ที่ผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันทำได้ว่ะ มันเจ๋งเหมือนกัน
เออ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ข้างๆคุณพ่อได้
อ๋อ อ๋อมีผู้ชายตัวใหญ่ๆเวลามาแล้วก็แบบมองแอบแอบมีสายตานิดนึงไหมที่เราแบบทำไมมองแบบเนี้ยเออรู้สึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีเหมือนกันใช่ไหม
มีนะคะมีรู้สึกแต่ว่าหลังจากที่หนูจัดมวยหญิงไปผ่านไปได้ทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกผู้การไม่ใช่แค่ลูก
เออ
ที่แบบเขาทำได้
เออ
เขาจัดได้จริง
ไม่แต่กว่าเราจะจัดได้เนี่ยด้วยความที่วัยเราก็ยังแบบอาจจะเพิ่งจบมาเนกอะมาแล้วก็ประสบการณ์ทำงานของคนที่เขาเคยทำมาก่อนแน่นอนเขาต้องทำมาสะสมหลายปี
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะทำยังไงให้แบบเฮ้ยเขาเชื่อถือในตัวเราอะในอายุขนาดนี้เขาจะแบบประสบการณ์จะมีหรือเปล่าเป็นผู้หญิงด้วยยังเด็กอยู่เลยอะไรยังไง
อืม
คือเอมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้คือ เอมไปดูบ่อยแล้วก็ศึกษาจากโปรโมเตอร์ที่เก่งๆมาค่ะพอวันนี้เรามานั่งในห้องประชุมทุกคนนั่งอยู่แล้วหนูเลยบอกว่า ไม่ต้องช่วยละ
อืม
ขอจัดเอง
อืม
คู่เอกขอเลือกเองละกัน ว่าเป็นใครกับใคร
ค่ะ
ก็เลยคุณพ่อก็ตอนแรกทุกคนก็แบบ เฮ้ยเราขอช่วยเลือกเพราะว่ามันจะมีสถิติในการชกว่าคนนี้ชกชนะกี่ครั้ง
เออ ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงคู่เอกหนูบอกว่า
อ่า
พ่อแล้วทุกคนแบบหนูขอละกัน
เออ
หนูจะตัดสินใจในการขอทำครั้งนี้เอง
นี
ทุกคนก็เลยแบบทุกคนก็เหมือนฟังอะค่ะแล้วก็บอกอ่ะให้ลองดู
่ เออ น่ะก็เลยเกิดการแข่งขันขึ้นมานะคะที่ชื่อว่าอะไรนะดาวพระศุกร์สอกะปิกุ้งคู่
ค่ะ ใช่ ดาว
อร่อยมากเลยนะเนี่ย
พระ ดาวพระศุกร์กับน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลสกคำรณบำรุงรัก
อ่า
นี่คือชื่อเต็มแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าสั้นๆก็คืออะไรกะปิกับน้ำตาล
ชื่อเต็มชื่อเต็ม ไม่ใช่ ดาวพระศุกร์ ดาวตอนนี้อยากได้มะม่วง
งงตอนนี้มะม่วง ไม่อย่างเดียวเขียนมะม่วงเขามีป้ายคู่ด้วย
ตอนนี้ขอมะม่วงเปรี้ยวเลยค่ะ
เดี๋ยว เนี่ย
น้ำลายไหลแล้วตอนเนี้ย
ดาวพระศุกร์สอกะปิกุ้งคู่นี่เลย
เดี๋ยวใช่เหรออยากกินอะ
น้ำตาลสอกคำรณบำรุงรักไงก็เลยเป็น
ใช่ค่ะ เป็นชื่อในการชกชื่อไม่ได้ชื่อจริงนะคะ
อ๋อ
ชื่อขึ้นชกบนเวที
เดี๋ยวนะน้องเอมเดี๋ยวก่อนดาวพระศุกร์สอกะปิกุ้งคู่
ก็เป็นดาวพระศุกร์ เออ
นี่คือคนเดียวใช่ไหม
อ๋อคนเดียวค่ะคนเดียวค่ะ
อ๋อโอเค
คน ย่อก็กลายเป็นดาวพระศุกร์กับ
ก็คือเหมือนเรียกชื่อจริงดาวพระศุกร์กับน้ำตาลต่อยกันอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วถ้าจะให้แนะนำมันต้องอาหารเหมือนกันต้องกะปิกับน้ำตาลไง
ได้ได้ค่ะ
ไม่และคือชื่ออันเนี้ยดาวพระศุกร์สองกะปิกุ้งคู่เนี่ยคือมันเป็นชื่อของเขาอยู่แล้ว
เออ เออ
คือจะบอกว่าอย่างค่ายหนูค่ายปิ่นสินชัยใครที่มาค่ายหนูก็จะเป็นอาจจะเป็นชื่อค่ายต่อท้าย
บูมปิ่นสินชัย่
ใช ค่ะเป็น
อะไรอย่างงี้
แบบเป็นหลายๆเป็นชื่อค่ายต่อชื่อจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นธรรมเนียมของวงการมวย
อ๋อ เออแล้วเป็นไงแล้วพอจัดแบบครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ยังเปรี้ยวปากอยู่ค่ะ
ยังเปรี้ยวปากเลย
จะบอกว่า
คือก้มลงมาปุ๊บกะปิกุ้งคู่แบบไม่ไหวแล้วอะ
คือจะบอกว่าปกติรายการอัศวินดำจะไม่ได้เก็บค่าบัตรอยู่แล้วก็คือให้คนเข้ามาดูได้เพราะจริงๆเอ็มอยากส่งเสริมมวยไทยจะบอกว่าตลาดมวยไทยวันนี้ไม่ได้ดีเหมือนตอนที่คุณพ่อทำแล้วนะคะเราต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ดี
อ่า
เท่าเดิมแต่ว่า
มีช่วงหนึ่งบูมมากเลยนะ
ใช่ค่ะมีช่วงนึงบูมมากแต่ว่าช่วงนี้ถามว่ามันไม่ได้ดีเท่าเดิมแต่เรารู้สึกว่าเป็นมวยไทยมันเกิดมากับคนไทยก็เลย
อืม
พยายามส่งเสริมให้มันไปได้อะค่ะแล้วก็พอจัดมวยผู้ชายเนี่ยก็คนสนใจประมาณนึงแต่พอมวยหญิงจะบอกวันนั้นคือแบบมีทั้งแฟนคลับหนูไปเชียร์ไม่รู้ว่าเต็มเพราะแฟนคลับหรือเปล่าแต่ว่าหนูค่อนข้างมั่นใจว่าแฟนมวยเยอะมากวันนั้นค่ะคือทั้งผู้ชายผู้หญิงคือเต็มสนามจนหนูตกใจว่าแบบว่า
อืม เออ เออ
ไม่ใช่ตกใจแค่ว่าเขามาดูแต่เขายอมรับในการจัดมวยของเอม
อืม
ครั้งแรกเราก็รู้สึก
นี่น้องต่อไปนะน้องเอมก่อนขึ้นชกน้องเอมร้องเพลงเลย
ดีอ่ะ
ร้องเพลงเปิดเวทีมวยอ่ะ
เฮ้ยที่บ้านเราไม่เคยมีนะ
ค่ะ
เออใช่ลองดูเพราะว่านี่เพิ่งจัดครั้งแรกจริงๆแล้วเชื่อว่าต้องมีหลายๆครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือที่ได้จัดเพราะว่าเหมือนพักจากงานเพลงก็เลยบอกว่าบอกพ่อว่าคุณพ่อบอกช่วงนี้ว่างไหมมาคุยกันหน่อยก็เลยอ้าวพ่อช่วงนี้ว่างยังไม่ได้มีโปรโมทยังไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยจัดเป็นครั้งแรกแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยก็กำลังเล็งวันอยู่เพราะตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนรายการอยู่นิดหน่อยค่ะ
เราไม่คิดจะชกเองบ้างเหรอ
แล้วพอทำครั้งแรกไปเราชอบอุ้ยตัดสินใจ
นะ
คืออยาก
ตัดสินใจเยอะ
เออแบบเราอยากทำอ่ะ
ทำแบบไม่ยังไงมวยมันต้องชกบ้าง
โปรโมเตอร์ต้องชกเองด้วยเหรอ
ตรงสักวันหนึ่ง
อยากชกเองไหม
เอง
ถามให้ก็ได้อะ
ชกเองเหรอคะ มัน น่าจะไม่ไหวค่ะ
เห็นไหมเป็นคำถามที่เขาอึ้งไปเลยเห็นไหม ถามเลยเขาอึ้งอย่างนี้
ตัวเล็กขนาดนี้ถนัดร้องเพลง
ไม่
ไม่น่าจะไม่ไหวเพราะว่า เดี๋ยวนี้มวยหญิงเก่งมากค่ะแล้วหนูเคยเรียนมวยอยู่จริงจัง
อ๋
โอ้นี่ไงนี่ไง
เลย
อ
จริงจังเลยแล้วก็พ่อบอกว่า ดูกับโปรโมเตอร์ดีแล้ว
ว้า
อยู่
พ่อบอกเองพ่อบอกเอง
พ่อบอกเองไม่ต้องเอ่ยปากเลยลูกเชื่อพ่อไม่รอดหรอกฝึกไว้ป้องกันตัวพ่อ
ไม่แล้วพอไปจัดเองโปรโมเตอร์คู่แรกอย่างเงี้ยเริ่ม
ค่ะ
เออ
รู้สึกแบบอุ๊ยสนุกไหมเริ่มรู้สึกแบบเราทำได้เราชอบเราอะไรอย่างงี้ไหม
สนุกนะคะแต่หนูยังรู้สึกว่าครั้งแรกยังพิสูจน์อะไรมากไม่ได้
นี่
อยากจะพิสูจน์ต่อไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะ
แล้วมันเหมือนกับที่เราคิดไหมมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่โหมันยากอะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จะบอกว่าอย อย่างหนูจัดมวยหญิงเนี่ยคู่เอกก็จริงแต่ว่ามันจะมีคู่อื่นแบบท้ายอะไรเงี้ย
อืม
เราเก็งไว้มันผิดเลยนะ
เหรอ
ผิดเลยค่ะค่อนข้างจะตกใจเพราะว่าการประกบคู่มวยเรารู้สึกว่าเราถี่ถ้วนมากแล้วอะคือเราเอาวิดีโอเขามาดูสถิติจดเลยนะว่าน้ำหนัก คนนี้เขาเก่งศอกคนนี้เข่าอะไรเงี้ยแต่พอต่อยจริงเฮ้ยมันหลอกเราอะไรเงี้ยก็มีค่ะก็เลยต้องเตรียมตัวตลอดเวลาคนชก ใช่ค่ะต้องทำ research
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะที่เวลาเขาเก่งแล้วมันก็มีผิดมีถูกมีอะไรเป็นเรื่องปกติอ๋อ
อุ้ยปกติค่ะปกติเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้คนนี้เอาไม้ตายตรงนี้มาใช้ที่เขายังไม่เคยใช้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เท่เนาะเก๋ไก่เนาะเขาเรียนเป็นศิลปะ
แล้วอย่างนี้เราต้องแบบพอจับคู่เสร็จแล้วเราต้องไปแบบไปคุยกับเขาไหม
มีคุยนะคะเพราะบางคู่เขาอาจจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นแชมป์มาเลยสี่สมัย
เออ
แต่หนูจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยนะชกมวยมันคือณ moment นั้น
อืม
เหมือนร้องเพลงเลยค่ะ อยู่ทำดีมาตลอดแต่มันคือตรงนั้นถ้าคนไหนที่มีสมาธิมากกว่าคนนั้นได้คนนั้น
เห็นไหม
แต่อย่างน้องเอมบอกอะบอกว่าแบบเดี๋ยวนี้ตลาดมวยไม่ค่อยดีน้อง
อ๋อแสดงว่ามัน
จริงๆค่ะ
เอมมองแบบนั้นแต่พี่น่ามองว่าเดี๋ยวนี้แบบตลาดมวยหญิงนี่มันแบบเฟื่องฟูนะ
อืม
คนก็จะสนใจอะ
สนใจค่ะแต่ว่าการเหมือนจะบอกว่า ช่องทีวีเยอะ
อืม
มันก็มีผลนะคะ
อ้าวดีหรือไม่ดีอ่ะ
มันมีผลในการทั้งคนเสพและคนจัดอย่างคนจัดเราต้องพยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้คนดูที่มาดูรายการของเราก็รู้สึกว่ามันด้วยตลาดหลายๆอย่างอะค่ะแต่ว่าอย่างโรงเรียนสอนมวยกลายเป็นตอนนี้กำลังบูม
อืม อืม
โรงเรียนที่เป็นจิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังบูมแต่
อ่า ออกกำลังกาย
เอ็มรู้สึกว่ามวยไทยของค่ายเราเป็นมวยไทยที่เกิดมาจากนักมวยจริงๆเราเลยไม่ได้เปิดสอนให้คนข้างนอกเข้ามาเรียนแบบที่อื่นๆ
ค่ะ
ค่ายอื่น
นะคะค่ายอื่นก็คือจะเป็น train แค่นักมวยเท่านั้นตอนนี้นะคะแล้วก็จะเป็นอยากยังจะคงให้มวยไทยอยู่กับคนไทยนานที่สุดหนูก็ไม่รู้นะคือบอกคุณพ่อเลยว่าสัญญาไม่ได้เลยอะว่าวันนี้
นักมวยจริงๆ ค่ะ เออ เออ
เราจะทำไปได้นานเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างลำบากยากแต่คุณพ่อบอกว่าอุ๊ยไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ดูให้เราตั้งใจก็พอ
ไม่แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่ากระแสมันตกเลยนะยิ่งต่างชาติเขายิ่งเห็นยิ่งแบบเหมือนบูมบูมขึ้นแหละ
แต่ในต่างชาติค่อนข้างจะ
โอ้ดีมากเลยนะคะอันนี้ของเรากี่ปีแล้วนะมวยศึกอัศวินดำเนี่ย้
ค่ะ โอ เกิน20นะคะ
เกิน 20 ปี
25ได้
ก่อนเราเกิดว่างั้นเถอะ
ก่อนเราเกิดตอนเอ็มเกิดค่ะ
ก่อนเราเกิด
เรามองอนาคตไหมว่าเราอยากให้มีบทบาทเป็นยังไงหรือว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในวงการเคยคิดไว้ไหม
คิดค่ะคือตอนนี้น่าจะโฟกัสที่มวยหญิง
อ่า
อยากอาจจะอยาก พี่บูมสนใจไหมคะ
เฮ้ย
พี่บูมสนใจไหมคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะสนใจทุกคู่เออใช่ค่ะสนใจทุกอย่าง
น้องเอม ใช่ค่ะน้องเอมไม่ต้องกังวลนะคะใจเย็นๆคือใครมานั่งกูก็สนใจทุกอย่างตอนนี้เป็นนางเอกอยู่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ว่าต้องดูเรื่องกติกานิดนึงกติกามีอย่างไรทุกอย่างคือแหก
คือโกงไม่ได้เหรอ
เออนะคะอันนี้
ค่ะนี่ไงน้อง ออกกำลังกายเองนี่
ใช่ค่ะอันนี้เป็นที่บ้านเลยแล้วก็ออกกับนักมวยวิ่งด้วยกันต่อยกัน
อ๋อเราต้องวิ่งด้วยออกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะก่อนลงนวม
อืม
ต้องวิ่ง
โอ้
คือหมายความว่าเราเป็นโปรโมเตอร์แต่ว่าเราก็คือใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับนักมวยเลย
ช่วงที่พักเบรกจากการทำงานร้องเพลงหนูก็จะมีเวลา
จ้า
อันนี้คือชอบออกกำลังกายเองหรือว่าเราต้องการเข้าไปแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งใกล้ชิดกับ
ทั้งคู่นะคะมันจะมีช่วงที่หนูออกกำลังกาย diet ก็มี
อ่า
ก็ใช้มวยในการลดความอ้วนไปกับเพื่อนลงค่ะไปกับเพื่อนแล้วก็ใช้มวยในการลดความอ้วนก็มีแล้วก็
แล้วลงไหม ค่ะ
diet หรือว่าออกกำลังกายป้องกันตัวก็ทำได้หมดเลยค่ะ
อยากรู้
นี่ไง
เคล็ดลับว่าแบบอย่างน้อยๆเนี่ยคือเราเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนึกออกไหมรอบข้างเราก็มีแต่แบบหนุ่มๆผู้ชายไปหมดเลยอ่ะมันต้องมีการแบบความแบบเกรงหรือแบบอะไรยังไงบ้างไหม
ค่ะ คือจะบอกว่าก่อนหนูเกิดคุณพ่อมีนักมวยมา50คนแล้ว
โอ้
แต่พอลูกโตขึ้นแล้วลูกสวยมาก
ใช่ไหมคะ
พอโตขึ้นแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยแล้วคุณพ่อก็เลยแบบตอนนี้ดูแลเฉพาะนักมวยที่เป็นของค่ายจริงก็อาจจะประมาณ10คนนิดๆก็ลดปริมาณลง
พ่อห่วง
คือใครจะมาจีบนี่คือบริจาค
ห่วงห่วง
ก็เป็นนักมวย
โอ้ยลูกเจ้าของค่าย ป้าก็เข้ามาเลย บ้าเหรอ
เออ
ลูกเจ้าของค่าย
เออ นะอ่ะเพราะฉะนั้นโอ้โหนี่เวลาหมดแล้วนะแต่
ค่ะ
เนาะ
บอกนี่เวลาพูดคุยเวลาแบบมั่นใจมากอ่ะเออเป็นผู้หญิงเก่งเป็นอะไรแบบ
ไม่ถ้ามีลูกสาว มีลูกสาวก็ได้อย่างนี้ภูมิใจมากนะ
ภูมิใจสินะ
มีลูกสาวไง
เออ นะคะแบบวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวจะติดตามผลงานด้วยเพราะเธอแบ่งเวลาเก่งมากทั้งในบทบาทของการแสดงนักร้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะกำลังจะมีซิงเกิลปล่อยด้วยค่ะ
แล้วก็โปรโมเตอร์มวย เหรอ
มาเร็วๆนี้
อ่ะปล่อยเลย
ไม่ใช่
ยัง
ออกให้ฟัง
อ๋อภาษาเขาเออโอเคได้จ้ะ
เก็บ
ขอบคุณมากเอม
เดี๋ยวจะมีละครช่องสามด้วย
เหรอจะไปเล่นละครช่องสามด้วยเหรอ
ต้องรอลุ้นค่ะต้องรอลุ้น
เออคือว่ามันยังเป็นความลับอยู่นะคะ เห็นไหมก็แหกกฎได้ทุกอย่าง โอเคค่ะในวันนี้ขอบคุณน้องเอม
โอเค
แล้วขอบคุณแฟนคลับน้องเอมด้วยตกลงยังไม่โชว์หน้าเหมือนเดิมนะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้า ไม่กล้าพูดอะไรออกไป ช่วงหน้าดีกว่าค่ะมาดูกันนะคะสวยสไตล์ของเราหนูหนูหนูกล้องหนู สวยสไตล์ช่วงหน้า จะเรื่องของความสวยความงามอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
แค่เนี้ย
ใช่ใช่
เอ้า พอได้โปรโมทแล้วเหรอ
ก็พูดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะกล้องยังไม่มา
ขอบคุณนะ
พูดไปครึ่งแล้ว
ขอบคุณนะคะ
สนุกสนานมาก
โปรโมทแล้วจะมาหรือเปล่ามาแน่ๆใช่ไหม
คืออะไร
ละครไง